สมัครแอป a mobile plus ธกสใหม่ด้วยการสแกนใบหน้าไม่ต้องเดินทางไปธนาคารทำอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีการสมัครแอป a mobile plus ใหม่ของธนาคารธกสด้วยการสแกนใบหน้า โดยที่ว่าไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ ตั้งแต่ธนาคารธกสนะครับได้เปิดตัวแอปใหม่นะครับที่ชื่อว่า a mobile plus ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าแอป a mobile plus ใหม่กับแอป a mobile เก่ามันแตกต่างกันอย่างไร และใช้แอป a mobile เก่าได้หรือไม่ ระหว่างแอป a mobile plus ใหม่กับแอป a mobile เก่าแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ แอป a mobile plus ใหม่จะมีเมนูเพิ่มเติม เช่น เปิดบัญชีออนไลน์ ซื้อสลากดิจิทัล และสมัครด้วยการสแกนใบหน้าได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้บัตร ATM ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานแอป a mobile plus ใหม่เรียบร้อยแล้ว แอป a mobile เก่าก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับสำหรับท่านที่เคยใช้แอป a mobile เก่า เมื่อท่านเปิดแอป a mobile เก่าขึ้นมา ก็จะขึ้นคำว่า ท่านยังไม่ได้ลงทะเบียน กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าธนาคารต้องการให้เราใช้แอป a mobile plus ใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเปิดใช้งานแอป a mobile plus ใหม่นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงเราสแกนใบหน้าเราก็สามารถที่จะเปิดใช้งานแอปได้ทันทีนะครับ คุณสมบัติผู้ที่จะสมัครใช้บริการแอป a mobile plus ใหม่นะครับ 1. มีบัตรประจำตัวประชาชนอายุ 15 ปีขึ้นไป 2. มีบัญชีเงินฝากธกส 3. มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไป และระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน13 ขึ้นไปนะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร 4. ต้องทำการยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า eKYC ที่ธกส.ก่อนนะครับ เมื่อคุณสมบัติของเราครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาสมัครแอป a mobile plus ใหม่ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอป a mobile plus แล้วเปิดขึ้นมานะครับ กดสมัครบริการ อ่านและทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไป อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัว 1. ชื่อเป็นภาษาไทย 2. นามสกุลเป็นภาษาไทย 3. วันเดือนปีเกิด 4. หมายเลขประจำตัวประชาชน 5. เลขหลังบัตร แล้วกดปุ่มต่อไป บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ แล้วกดต่อไป ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมเพื่อยินยอมใช้รูปภาพเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วกดปุ่มเริ่มต้นถ่ายภาพ ทำการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าจนเสร็จ หากท่านนะครับสแกนใบหน้าครบ 10 ครั้ง แล้วไม่สำเร็จให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่า eKYC ที่ธกส.ทุกสาขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วให้กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ตั้งรหัสพิน 6 หลัก ยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่ง หากโทรศัพท์ของท่านรองรับระบบสแกนลายนิ้วมือให้กดตกลงได้เลยนะครับ กดคำว่าใช่ สมัครบริการแอป a mobile plus สำเร็จนะครับ ให้กดปุ่มเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ เมื่อท่านเปิดใช้งานแอป a mobile plus ใหม่เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ อาทิเช่น ซื้อสลากดิจิทัล เปิดบัญชีออนไลน์ ขอสินเชื่อ และธุรกรรมทางการเงินอีกมากมายนะครับ มากกว่าแอป a mobile เก่านะครับ หากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงานก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพจ Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ